สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ท่านใดที่เกิดราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรนั้นก็ลองเข้ามาเช็คดวงชะตาได้นะคะ ว่าชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร ก่อนฟังคำพยากรณ์นะคะ ก็กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปในการเช็คดวงนะคะ ก็จะลงให้ ทุกวันนะคะ ก็เช็คดวงได้ตลอดเลยนะคะ เช็คดวงฟรีนะคะ ชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ จะรักตัวเองมากขึ้น ให้อิสระกับตัวเองมากขึ้นนะคะ มีความสุขทางใจมากขึ้น หรือรู้สึกปลอดโปร่ง รู้สึกโล่งใจ นะคะ แคร์ความรู้สึกตัวเองมากขึ้นนะ ชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นช่วงที่คุณ มีอิสรภาพนะคะ เป็นช่วงที่ไม่หมกมุ่นสิ่งใดจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเอง หรือทำอะไรเนี่ย คุณจะพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น รวมไปถึง ดวงชะตายังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีความทะเยอทะยานในการดำเนินชีวิต หรือมีความอดทนต่ออุปสรรคปัญหา ความอดทนต่ออุปสรรคปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ดำเนินชีวิตหรือทำกิจกรรมทางการงานใดๆจะพึ่งพาตนเองเป็นหลัก จะไม่ขอร้องขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ รู้จักพึ่งพาตนเองนะคะ แล้วก็ขยันอดทน ทำมาหากินด้วยลำแข้งของตนเองเป็นหลักนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีมังกรนั้นนะคะคุณจะมีเวลาคุยกับจิตใจตัวเองมากขึ้น โฟกัสตัวเองมาก ทำอะไรจะนึกถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก รักตัวเองที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะตามใจตัวเอง ให้รางวัลชีวิตตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาถ้าเรื่องการเงินการทองนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยคุณมีหัวคิด ในเรื่องของการหารายได้นะ หัวคิดมีแต่เงินแต่ทอง หัวคิดมีแต่การสร้างรายได้ลาภผลเกี่ยวกับการเงินการทองเข้ามา แล้วก็ชะตาเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยจะเข้ามาแบบไม่ขาดมือนะ ไม่ขาดไม้ขาดมือ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดเลยนะคะ แล้วก็ เจ้าชะตาเนี่ยท่านใดที่ทำงานค้าขายการลงทุนเนี่ยคุณจะมีแนวความคิดมีความคิดแปลกๆในการทำมาหาเลี้ยงชีพของตนในรูปแบบใหม่โดยที่ต่างจากคู่แข่งต่างจากผู้อื่นนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะหากินแล้วก็ทำเงินได้มากขึ้นกว่าเดิม ต้องหาเงินได้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ย คุณมีโอกาสนำเงินเนี่ยไปลงทุนนำเงินไปต่อเงินนำเงินไปต่อยอดธุรกิจบางอย่างเกิดขึ้นที่มันได้เงินเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวคุณนั้นก็มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชค เช่นท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชค ชอบซื้อหวย หรือ ชอบเอาเงินไปในเรื่องของการเสี่ยงต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีๆนะคะ ถ้าเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่า เช่น ถ้าท่านมีลูกมีหลาน ลูกหลานให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีนะคะ ลูกหลานคอยเป็นหูเป็นตาให้ นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เงินทองจากบุตรบริวารเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดวงเนี่ย เรื่องเงินต้องบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ย จะมีโอกาสดีทางการเงิน รวมไปถึงจะมีคนช่วยมา แนะนำช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มด้วยนะคะ อาจจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นใครก็ได้ ที่คุณรู้จักที่คุณนับถือเขาจะแนะนำช่องทางในเรื่องของการหาเงินเข้ามาให้กับคุณ นะคะ รวมไปถึงตัวคุณนั้นก็จะมีความมุ่งมั่น มีเป้าหมาย มีความปรารถนาในเรื่องของการได้มาซึ่งการเงินอย่างแรงกล้าเลยนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ เพราะว่าใจคุณมันไปโฟกัสในสิ่งนั้น แล้วพลังดีๆ พลังบวกเนี่ยมันสามารถที่จะดึงในเรื่องของที่คุณสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยให้มันเป็นไปตามที่คุณคิดได้นะคะ ต่อมาดวงชะตาบอกว่าชาวราศีมังกรต้องระวังเกี่ยวกับ จะมีความเดือดร้อนเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนเมื่อเพื่อนหรือมิตรภาพบางคน จะนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้นะคะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเลยนะคะ ญาติพี่น้องบางคนเนี่ยเขาจ้องจับผิดเขาไม่ชอบขี้หน้าคุณหรือ มีเหตุให้คุณกับเขาต้องมีการวิวาทะขัดแย้งกันเกิดขึ้นก็ได้เกี่ยวกับญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องไม่ค่อยจริงใจไม่ซื่อสัตย์หรือศัตรูต่างๆที่คิดไม่ดีไม่ซื่อจะแฝงตัว ในลักษณะที่เป็นเพื่อนเป็นมิตร คนที่เป็นเพื่อนคนที่เราไว้ใจหรือคนที่เป็นญาติพี่น้องเนี่ยเขามาเป็นศัตรูกับเราโดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาแต่ใดๆก็แล้วแต่ชาวราศีมังกรคุณชนะศัตรูแน่นอนไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีมังกรนั้นนะคะเป็นช่วงที่คุณจะเก็บเนื้อเก็บตัว สนใจในศาสตร์ลึกลับ นะคะศึกษาหาความรู้นะคะเพื่อมานำมาพัฒนาตนเองมีโอกาสได้เรียนศาสตร์แปลกใหม่เกิดขึ้น หรือมีเป็นช่วงที่คุณจะ เขาเรียกว่าคุณจะทำการบ้านมากขึ้นทำการบ้านในที่หมายถึงว่า ทบทวนตัวเองมากขึ้นนะคะกำลังมีแผนที่จะ มีแผนการวางแผนมากขึ้นในเรื่องของการที่จะทำมาหากิน เช่นกำลังคิดในเรื่องของการสร้างอาชีพนะคะ มีโอกาสเกิดงานใหม่ เกิดอาชีพใหม่ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายอสังหาริมทรัพย์นายหน้าการจัดสรรที่ดินต่างๆเนี่ย ก็ ถือว่ายังอยู่ในมุมที่ดีนะ แต่ก็ต้องระวังในด้านของคดีความต่างๆด้วย แล้วก็หนี้สินด้วยนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า ตัวคุณเนี่ยนะคะต้องเลือกคบคนนะคะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะ มีโอกาสมีปัญหาหรือมีความเดือดร้อนจากเพื่อนฝูงบางคนได้จากญาติพี่น้องด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ หลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ มีโอกาส มีความเดือดร้อนบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ หลักทรัพย์ด้วยเช่นกันนะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ดวงยัง ส่วนในด้านสุขภาพของชาวราศีมังกรเนี่ยแน่นอนก็ต้องระวังเกี่ยวกับ การพักผ่อนน้อยโรคเครียดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่านะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพ กันให้ดีด้วยนะคะ หรือความจำหลงๆลืมๆด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตาเนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักต่างๆเนี่ยถือว่าคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ยก็ช่วงนี้คุณกับคู่ก็จะมีการวางแผน ในเรื่องของการใช้ชีวิตมากขึ้น หรือวางแผนในเรื่องของการที่อยากจะมีลูกก็ได้นะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะมีกิจกรรมทางการงานร่วมกันกับคู่ครองคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อมด้วย มีโปรเจกต์งานบางอย่างร่วมกันกับคู่ สำหรับคนที่โสดนะ ชาวราศีมังกรแน่นอนว่าเป็นช่วงที่คุณโฟกัส กับตัวเองสูงมาก คนโสดเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะไม่มองใคร ไม่ได้อยากที่จะโฟกัสเรื่องความรักมาก คุณจะโฟกัสในเรื่องของชีวิตเองเป็นหลักนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ